สวัสดีครับ ผมม่อนสุรศักดิ์สุวรรณวงศ์นะครับ รับบทเป็นเจ้าชายพรหมทัตครับ
สวัสดีค่ะปูเป้เกศรินค่ะรับบทเป็นเอื้อยค่ะ สวัสดีค่ะปูเป้เกศรินค่ะรับบทเป็นอ้ายค่ะ
อันดับแรกดีใจแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานต่อไป แฟนๆตอบรับแบบดีมากทั้งโซเชียลคือเราไลฟ์ TikTok หรือว่าเราโพสต์อะไรลงไปก็คือแบบได้รับแบบการสนับสนุนจากแฟนๆครับผม
ชอบนะคะ ชอบตอนที่ละคร on ออกไปปุ๊บก็จะได้ feedback ดีๆกลับมาเสมออะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าคนดูที่จะเกลียดไอ้จริงๆอะไรเงี้ยก็ถือว่ามันประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งนะคะของนักแสดงนะคะ ในการแบบถ่ายทอดตัวละคร เราก็ตั้งใจจะให้คนเกลียดไอ้จริงๆแหละในตอนแรกอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นที่รักและเป็นที่เอ็นดูของแฟนๆหน่อยนะคะ
<laughs> ใช่
เพราะว่าไอ้เขาก็ไปสนอง need คนดูหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนเอื้อยก็เป็นที่น่าสงสารแล้วก็เป็นที่แบบเอ็นดูเหมือนกัน มีมีมีประโยคเด็ดเอาฝากถึงเลย
ประโยคเด็ดเหรอ เอามาเอาแล้วเอาแล้ว
ประโยคเด็ดที่แบบเป็นของอายอะค่ะ ไอ้ไม่ยอมไอ้ไม่ยอม
เจ้าคืออ้ายใช่ไหม ชอบทั้งสองนะครับ ส่วนมากจะชอบอ้ายมันดูจี๊ดจ๊าดดีมันดูมันมันมันดูมีอะไร
อ๋อชอบผู้หญิงแซ่บๆหรอ
ไม่หมายถึงว่า character ไงเรา
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
มันดูแบบว่าดูสดชื่นเออไอ้มีมันมีลูกเล่นดีไง
อ่า เล่นเยอะ
ดูสู้คนด้วย แต่จะสู้เยอะเกินไปไง
บางมุมก็ไม่ดีอ่ะ
บางมุมไงเออบางมุมก็ไม่ดีไงวิฉากน่ารักของเอื้อยกับพระเอกก็มีเยอะครับ อย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เป็นยายแก่แล้วก็มี love scene กลับมาเป็นสาวๆก็แบบน่ารักเลย ถ้าใครอยากสาวก็มาได้ครับ จุมพิตเฝ้ารถได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
จุ๊บจุ๊บปุ๊บแก่ปั๊บ
ไม่ให้สาวสิ
อ๋อ ฝากติดตามด้วยนะคะ แม่ปลาบู่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลาแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเข้มข้นเลย แล้วก็ใครที่รักและเอ็นดูอ้ายนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ยังมีแบบว่าอีกเยอะเลยค่ะ มาเซอร์ไพรส์คนดู
ใช่
แล้วก็ส่วนเอื้อยนะคะ ใครที่กำลังให้กำลังใจเอื้อยอยู่ ก็ฝากให้กำลังใจเอื้อยด้วยนะคะ
ส่งกำลังใจมาเยอะๆครับ เผื่อว่าเราจะได้อยู่กันนานๆ
นานๆ อยากให้อยู่นานๆ เพราะว่าแบบเราชอบ feedback ของคนดูไง
ใช
เวลาเว่ลาละคร on แล้วเราได้เห็นความคิดเห็นของคนดูเยอะมันค่ะ
ใช่ ถ้าทุกคนตื่นเช้ามาดูสดๆ เราก็อาจจะอยู่กันแบบยาวๆ
ยาวๆค่ะ
ครับผมฝากด้วยครับ